สวัสดีค่ะ พบกับรายการ kenyaku มีคำตอบเช่นเคยนะคะ วันนี้วีต้าจะพาทุกท่านไปชมโรงงานผลิตอาหารเสริมกันค่ะ โรงงานผลิตอาหารเสริมของ kenyaku เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นระดับ high-end เลยนะคะ ที่พร้อมนำวัตถุดิบระดับพรีเมียมมาเสนอขายในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใครในตลาดค่ะ kenyaku ดำเนินธุรกิจมามากกว่า สี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ โรงงานผลิตอาหารเสริมของเราเนี่ยใช้มาตรฐานเดียวกับการผลิตยาแผนปัจจุบันเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะได้รับมาตรฐานระดับสากล สินค้าที่ออกจากโรงงานของเรานะคะ สามารถนำไปขายได้ทั่วโลกเลยค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ตามวีต้าไปชมโรงงานกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อให้ถูกหลัก จี เอ็ม พี นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าในไลน์ผลิตเนี่ย เราจะต้องสวมหมวกคลุมผมนะคะ สวมแมส เปลี่ยนชุด แล้วก็ใส่รองเท้าเพื่อเข้าในไลน์ผลิตค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องล้างมือค่ะ การล้างมือของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นสบู่ดินตามหลักฮาลาลค่ะ ล้างมือเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าไปในไลน์ผลิตกันเลยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าโรงงานผลิตอาหารเสริมของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานระดับสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี Food นะคะ เอช เอ ซี จี พี นะคะ รวมถึงมีการใช้ เอช วี เอ ซี นะคะ ในการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น ความสะอาด แล้วก็การกระจายอากาศ มาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในโรงงานผลิตยาเลยค่ะ มาที่ห้องแรกนะคะ ก็คือห้อง Dry Mixing ค่ะ เครื่องที่สำคัญในห้องนี้ก็คือตัว Bin Blender นั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะใช้ผสมรูปแบบแคปซูลนะคะ รูปแบบผงชงดื่ม ผงกรอกปาก รวมถึงรูปแบบเม็ดด้วยค่ะซึ่งตัว Bin Blender เนี่ยนะคะ เราก็ต้องมีการคำนวณปริมาณที่ใส่ลงไปนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ เพื่อให้รสชาติของทุกซองเนี่ยสม่ำเสมอกันนั่นเองค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือห้อง Wet Mixing ค่ะ ซึ่งเครื่องที่สำคัญนะคะ ก็จะมี Super Mixing Granulator นะคะ แล้วก็ Fluid Bed Dryer ค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยหน้าที่หรือกระบวนการหลักๆนะคะ ก็คือการผสมเปียกเพื่อทำ granule ค่ะ granule ที่เราจะต้องทำนะคะ เราก็จะต้องควบคุมให้อยู่ตรงตาม specification ที่เราตั้งไว้นะคะ และห้องต่อไปนะคะก็คือห้องตอกค่ะ ห้องตอกของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องตอกนะคะ แล้วก็เครื่อง metal detector เป็นเครื่องหลักนะคะ ซึ่งในห้องนี้นะคะ เราจะใช้เครื่องตอกแบบโรตารี่ สิบสาม สากนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องตอกที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะคะ ในการผลิตอาหารค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในขณะที่เราตอกเนี่ย ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ คอยตรวจสอบน้ำหนักนะคะ โดยวัดจากเครื่องชั่งนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบความแข็งโดยใช้เครื่องวัด hardness ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คิว ซี นะคะ คอยสุ่มตรวจสินค้าของเราทุก สอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ได้สินค้าที่ตรงตามมาตรฐานค่ะ มาที่ห้องต่อไปนะคะ ก็คือห้องบรรจุแคปซูลค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะใช้เครื่องบรรจุแคปซูลแบบ auto นะคะ ซึ่งการบรรจุแคปซูลของเราเนี่ย เราก็จะต้องควบคุมน้ำหนักแต่ละแคปซูลนะคะ ให้ได้มาตรฐานนะคะ โดยเราจะมีทีม คิว ซี นะคะ คอยตรวจเช็คนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักแล้วก็การแตกตัวของแคปซูลค่ะ ให้เรามั่นใจได้นะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกจาก kenyaku เนี่ยได้รับมาตรฐานแน่นอนค่ะ และห้องต่อไปนะคะก็คือห้องบรรจุผงค่ะ ซึ่งในห้องนี้นะคะ เราก็จะมีเครื่องบรรจุผงแบบ auto นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเครื่องแล้วก็น้ำหนักบรรจุค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะก็ได้รับมาตรฐานระดับสากลเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีพี่ๆในไลน์ผลิตนะคะ คอยตรวจเช็คน้ำหนักของซองที่บรรจุลงมานะคะในซองของเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบผงชงดื่มหรือผงกรอกปากเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีทีมจาก คิว ซี นะคะ คอยสุ่มเช็คสินค้าของเราทุก สอง ชั่วโมงนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ leak test ค่ะ และห้องต่อไปนะคะก็คือห้องเคลือบฟิล์มค่ะ ซึ่งห้องเคลือบฟิล์มของเราเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องเตรียมน้ำยาฟิล์มแล้วก็เครื่องเคลือบฟิล์มค่ะ ซึ่งในการเคลือบฟิล์มนะคะ ก็จะมีการควบคุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความดันนะคะ ความเร็วรอบแผ่น แล้วก็ความเร็วในการฉีดน้ำยานั่นเองค่ะ และการเคลือบฟิล์มนะคะ ก็มีประโยชน์หลากหลายเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือความสวยงามค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถระบุสีของฟิล์มที่ต้องการได้เลยนะคะ และอย่างที่สองเป็นอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือช่วยในการป้องกันความชื้นแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆค่ะ ช่วยให้เม็ดยาของเรานะคะ มีการคงสภาพ มีคุณภาพ ยาวนานตลอดอายุของผลิตภัณฑ์เลยค่ะ และหลังจากที่เราบรรจุยาลงขวดแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ห้องนี้เลยค่ะ ก็คือห้องติดฉลากขวดค่ะ และนี่นะคะก็คือห้อง blister packing ค่ะ ก็เป็นห้องที่เราจะบรรจุเม็ดยานะคะ ลงในแผงยาค่ะ มาห้องต่อไปเลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็คือห้อง wrapping ค่ะ หลังจากที่เราได้ blister มาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาห่อซองที่ห้องนี้กันค่ะ และนี่ก็คือห้องแพ็คนั่นเองค่ะ และจากการที่เราพาไปทัวร์ไลน์ผลิตกันในวันนี้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าทุกขั้นตอนการผลิตของ KENYAKU เนี่ยมีความพิถีพิถันใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ มีการควบคุมคุณภาพตลอดการผลิต เพื่อให้ได้สินค้าที่ดี มีมาตรฐานส่งตรงถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้อง shrinking ค่ะ ห้อง shrinking เนี่ยเราก็จะนำกล่องหรือขวดนะคะ ที่บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มา shrink ฟิล์มที่นี่ค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่สนใจมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยทาง KENYAKU นะคะ มีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญและทีมการตลาดคอยให้คำแนะนำ KENYAKU พร้อมเป็น partner ที่ดีสำหรับคุณค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook KENYAKU และ ไลน์ แอท KENYAKU สำหรับวันนี้วีต้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ